ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตพาชมเหรียญเจ้าสัวของสมเด็จพระญาณสังวร วัดวรนิเวศ สามตุลาสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเป็นเหรียญเกี่ยวกับโชคกับลาภเป็นเหรียญเจ้าสัวมหาเศรษฐีสศ เก้าสิบถือว่าเป็นพระเบาราคาถูกและก็น่าเก็บน่าสะสมเป็นพระที่ สวยงามมากเนื้อกระไหลเงินราคา ที่กลุ่มก็ราคา เบามากนะรุ่นนี้ ราคาหลักร้อยไม่ไม่น่าถึงสามร้อยนะเท่าที่ผมอ่านเช่ามา รวมค่าส่งรวมค่าอะไรไม่น่าไม่ไม่น่าถึงสามร้อยนะสวยนะ สวยแล้วก็ขนาดก็พอเหมาะพอดีเห็นไหม เทียบกับนิ้วชี้ก็ประมาณนี้ สวยเป็นพระเกี่ยวกับโชคกับลาภเป็นเจ้าสัว สองหน้า สมเด็จพระญาณสังวรนี้อันครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยแนะนำลูกศิษย์ ว่าแนะนำให้ไปกราบ ท่านให้ได้นะเพราะว่าพระบอกหลวงพ่อฤาษีว่าเป็นเป็นหนึ่งในพระที่จะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว ก็จะให้หมายอีกความหมายหนึ่งก็คือท่านท่านเป็นพระอรหันต์ เป็นพระพระอรหันต์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ท่านก็มีบทบาทสำคัญในพระพุทธศาสนาเยอะแยะมากมายแล้วก็ ในหลวงก็ให้การเคารพนับถือนับถือเป็นอย่างมาก การปลุกเสกรุ่นนี้ก็น่าจะมีครูบาอาจารย์มากมายหลายท่านนะที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นพระเจ้าสัว ถึงเน้นเกี่ยวกับโชคกับลาภแล้วก็ราคาไม่แพงเห็นไหม มาพร้อมกับกล่องแบบนี้เลยเห็นไหม ผมว่าน่าเก็บน่าใช้น่าสะสมนะ เพราะว่าเป็นเหรียญเกี่ยวกับโชคกับลาภแล้วก็สวยราคาก็ไม่แพงนะ จับต้องได้ ทุกกลุ่มนะเพราะว่าราคา หลักร้อยสองร้อย ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะ สมเด็จพระญาณสังวรเหรียญเจ้าสัวมหาเศรษฐี องค์จริงสวยมากแล้วก็ขนาด ถือว่า เหมาะนะกับผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะเห็นไหม สวยใครชื่นชอบ ก็หาเช่าได้ผมก็ยินดีนะ วันนี้เอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันเป็นเนื้อกระไหลเงินสวยๆราคา ไม่ถึงสองร้อย สามร้อยเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เป็นครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็มีบทบาท สำคัญในพระพุทธศาสนาอย่างมากมายทำคุณประโยชน์ให้พระพุทธศาสนา อย่างมากมายเป็นเหรียญเจ้าสัว มหาเศรษฐีเห็นไหม สวยกิ๊บเลยมาพร้อมกับกล่องเห็นไหมกล่องก็หรูหรา อลังการเห็นไหม ก็ไปหาได้ใครอยากได้ก็ไปหาได้นะที่กลุ่มราคาเบาๆราคาไม่แพง ผมว่า โคตรโคตรคุ้มแล้วก็โคตรน่าใช้แล้วก็ น่าเก็บน่าสะสมเพราะว่าสวยอีกอย่างก็สวยด้วยไหลเงินนี่นะ เป็น ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ในหลวง เคารพรักและศรัทธาเป็นอย่างมากเห็นไหม ไปเช่าเถอะครับผมพูดขนาดนี้แล้วราคายังไม่แพงในกลุ่ม ราคาร้อยสองร้อย เป็นพุทธคุณเกี่ยวกับโชคกับลาภ อันพิธีนี้นะในหลวงน่าจะไปร่วมพิธีด้วยนะในหลวงรัชกาลเก้า วันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน ใครชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ